ไว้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 เอาแล้วไงคะรถคันนี้สวยถูกใจใช่เลยลูกค้ามาจากอุบลราชธานีนั่งเครื่องมาลงเลยค่ะดอนเมืองนั่งแท็กซี่ต่อมาเลยค่ะเพื่อมาหา Prostar ดูรถคันนี้เลยนะคะถ้ายังไงเราก็รถคันนี้สวยถูกใจใช่ไหมคะอ่ะลูกค้าก็ดำเนินการจองเลยไงคะสัมภาระสัมภาระไม่เก็บแล้วนะคะเร้าใจเหลือเกินจัดจอง แล้วก็เอารถกลับบ้านเลยนะคะวันนี้ลูกค้ามาจำไว้ส่วนหนึ่งวันนี้ได้เลิกวันอาทิตย์ส่งมอบถึงอุบลราชธานีฟังรีวิวเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาส่งมอบเป็นวันส่งมอบนะครับเลิกดีๆให้กับคุณพี่รัชนีนะครับอ่าลูกค้าเดินทางมาจากอุบลราชธานีนะครับเขามากันสองคนนะครับผมอ่าผมขออนุญาตถามอ่า รถคันนี้หน่อยว่า ตรงปกไหมเดินทางมาจากอุบลราชธานีครับผม
ตรงปกค่ะ เพราะว่าชอบมานานแล้วยี่ห้อเนี้ย
ครับผม
<laughs> พอดีเปิดดูในโฆษณาก็เลยชอบ
ครับ
ก็เดินมาเลยเอาเลย
ครับ สวยสวยสวยอยู่นะครับพี่
สวยสวยถูกใจอยู่จ้ะ
อ่าโอเค
โอเค
ครับก็เดี๋ยวเอ่ออันนี้เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผมก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเดินทางไปกับเอ่อคนขับรถของทางเต็นท์นะครับให้ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่ถึงไม่จะถ่ายรูปส่งให้
<laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับเดินทางครับครับผมครับผม
มีอะไรเดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนมีอะไรจะพามาหาเราไม่ยาก
ได้ครับไม่ไม่ผิดหวังนะ
ได้ค่าพามาไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ถ้าแนะนำคนมาซื้อเนี่ย
ได้เลยมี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 ค่าน้ำให้ครับผม
ลูกค้าชอบขับเกียร์ธรรมดานะคะสนุกขับเร้าใจนะคะบอกว่าไม่ต้องซื้อป้ายแดงแล้วซื้อราคาคันนี้ประหยัดกว่าเยอะเลยถูกใจจริงๆลูกค้าก็จัดไปเลยสิคะส่งรถฟรีอุบลราชธานีขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆในการขับขี่ขอบพระคุณค่ะ